สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องกินแซ่บแบบยายนางชาแนลคือเก่าค่ะ มื้อนี้ยายนางสิพามากินจุเนื้อ เก็บเนื้อมาสดๆ ร้อนๆ เลย เนื้อสดๆ ผักก็มีผักชี มีต้นหอม สะระแหน่ ถั่ว นี่ล่ะ พริก กระเทียม นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ ข้าวเหนียว คักแท้ คิดอยากกินแหมพี่น้อง พันเลย หิวหลาย หิวแฮง พันเนื้อ แจ่วขี้เพี้ยขมๆ พี่น้อง สะระแหน่ โดนๆ กินเทื่อนึง มีตับ มีเนื้อ นี่แหละพี่น้อง พันเลย แจ่วขี้เพี้ยต้มแล้วจั่งมาปรุงเด้อ กัดบักพริกไว้ คำตาเหลือก เนื้อนี่แช่น้ำแข็งมานำ แช่น็อกน้ำแข็งให้มัน แช่น้ำแข็งให้มันนุ่มๆ เนื้อนุ่ม เบิ่งต้นผักชีนะพี่น้อง ต้นบักใหญ่หนึ่ง คุยใส่เลย พริกขี้หนูเผ็ดเผ็ดพี่น้อง ผักชีงามคักแน่ <laughs> ซอยจุพี่น้องซอยจุ จุ่มยุเลย ตับหวานย่อยๆ ข้าวเหนียวตั้งไว้ล่าง ยังหนาวอยู่เด้อค่ะทางนี้ ยังหนาวอยู่ยังหนาวอยู่ ทางใดเซาหนาวแล้ว ทางหนาว ทางใดยังหนาวอยู่บอกแหน่ พันหยังก็ได้ แช่น้ำแข็งมามันเลยนิ่ม เนื้อเลยนิ่มพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ มันบางๆแล้วก็ ลองน้ำแข็งแช่น้ำแข็ง นิ่มดีโพดเนื้อ พันเลย แล่นไปเขียงเนื้อมาพี่น้อง เลยใส่จั่งซี้ ขี่มอเตอร์ไซค์ บ่แม่นอิสลามเด้อค่ะ แล่นไปซื้อเนื้อ คำสุดท้ายพี่น้อง คูณสอง ขี้เพี้ย ยายนางก็อิ่มแล้วเด้บัดนี้ หมดแล้ว ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบเด้อค่ะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะ ซอยเนื้อซอยจุ๊ แช่น้ำแข็งมานำ สิเฮ็ดให้เนื้อมันนิ่ม เนื้อมันนิ่ม มันกรอบดี เนื้อนิ่มๆ ยำละมุนในปากแหมพี่น้อง จุแจ่วขี้เพี้ยขมๆ ใส่ดีนำพี่น้อง ใส่ปลาแดกนำ แจ่วขี้เพี้ยยายนางใส่ปลาแดกนำเด้น่ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ กินบ่สุภาพ กินมูมมามก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายนางแหน่เด้อค่ะ